มา เดี๋ยวให้ช่างเจลองให้ดูครับ ครับ
ช่วยยกลายยกลาย
อ่ะก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะลองเสียงดูก่อนเลยนะครับเอ่อ แปดนิ้วกับสิบนิ้วนะครับตัวไหนจะเสียงออกดีครับ
เอา วางลงวางลง
ไหนๆเราได้ใส่แล้วเนาะทุกคนเนาะเราก็อยากให้มัน ถูกใจครับ
มันไม่ตรงเอาวางวาง
วางวาง เชื่อมบนนี้นิดนึงมั้งช่างเจ
เอาเอาโบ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 วางเลยวางเลย
วางวาง
วางลงไป
เอา
จับไว้เอา
เอาเออ
ไม่นั่นจะพันเอาไม่ยากเลยนั่น
เออนิดเดียว แค่นี้แหละ
เอา
เอา จับ มันอยู่ไหมช่างเจน่ะ ฮะ
ไหน
มันจะไม่ขาดก่อนบ่ ติดเลยบ่
ติดเลยติดเลย
เอานะยุ่นไปเดมือติดเครื่อง เหยียบกันส้นก็ได้
รอสิบโมงเลย
เอา ไปเร่งเครื่องมึง
เอา
ไปเร่งเครื่องมึง อ่าเดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูครับ
อย่าบิดโก้อย่า
โอ้ อีก ลองดูนะ
เอาดับก่อนดับก่อน
ประมาณนี้นะครับ
ดับ เอายก
นี่
นี่
ให้ออกไม่อยากออกนะทีนี้
เม็ดเดียวเองนะอืม
เออ แหม ปิดกุญแจก่อน ปิดสองล็อกเด้อ เบาๆเด้อของใหม่เด้อเดี๋ยวถลอกเด้อ
วางดีวางดีหาอะไรลงเลย
เสียงก็ ประมาณนั้นเอาเนี่ยลุ่มใส่กระลังเลย ลุ่มใส่ลังเลย ไม่เป็นไรหรอก เออ อย่าลืมอย่าลืมคอทอเอเจ็ดร้อยเด้อ
บอก เอาไป ครับ
เอาลองดูครับ
ลองก่อนลองเสียงไหน
ลองเสียงก่อนเนาะ จะได้รู้ว่า มันต่างกันยังไง อันนี้จะเป็นสิบนิ้วนะครับพี่น้องตัวนี้ ช่างเจคิดว่าตัวนี้ดังดีไหมสิบนิ้วนี่
ฮะ
คิดว่าน่าจะดังใหญ่กว่าตัวนั้นหรือมั้ง โอ้แต่มันมีลิ้นนี่เนาะ นี่มันมีลิ้นครับพี่น้อง นี่เขาทำลิ้นไว้ให้ครับ
ไอ้อยากบิดได้ถ้าบิดปุ๊บอันนี้มันไม่ตรงเลยนะบิดมาขึ้น เออจับนิ่งๆแบบนี้เลยห้ามบิด ถ้าบิดปุ๊บไอ้รูนี่มันไม่ตรง เนาะเอาเลย สีกันนั่นแหละ
ฮะ
เสียงสูสีกัน
เนาะ เดี๋ยวให้แกไปลองเล่นดูสิเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะไปลองเร่งดูสิมันเป็นยังไงครับ เอาฝากกล้องไว้ จับสิ
เอาดับดับดับ
ไปดับไปดับเครื่องถอดขั้วแบตน้ำ ประมาณนี้นะครับ สิบนิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร่งเร่งเครื่องมึง
เอาตรงนั้นเลย
นี่แหละแค่นี้แหละพอแล้ว ดับ
เอาออกแค่นั้นแหละ
เออเอาแค่นี้แหละ
ตัดฉลามหน่อยไหมชอบฉลามไหม
เออไม่ไม่เอาเรางองอขึ้นนี่เลย
เอองั้นก็ได้ งอขึ้นบนเนาะ
อืม
เอ๊ะตรงนี้แหละเท่กว่าเวลาควันดำๆมันจะยิง
อ่ะ เนาะ ปิดดับแกยัง
เอาเจเลย
เอา ไอไอไอสิบนิ้วนี่เท่าไหร่นี่ อันนี้กี่แปดนิ้วหนึ่งสองสี่หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถ้าสิบนิ้วได้ห้าใบถ้าแปดนิ้วได้หกใบนะทุกคน
หก
ฮะ
หก
อ่ะหลังจากที่เราลองท่อเสร็จนะทุกคนก็ เดินกันเลยครับเดินท่อเลยนะครับ อืม เอาแฟนเลี้ยงไหมช่างเจ
อืม
<laughs> ช่างเจเริ่มจะปวดหัวกับผมแล้วครับ <laughs> บอกว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จวะ
เมื่อไหร่จะเสร็จจะได้กลับกลับไปทีปวดหัวแล้ว
อืม <laughs> เออ อ้าวก็ได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับ เอ่อ สำหรับ เอ่อ ไอ้สิบนิ้วกับแปดนิ้วนะครับ เรียงหกใบนะครับ ก็ เสียงก็ถือว่า เอ่อ พอได้นะครับ สิบนิ้วก็จะเสียงใหญ่หน่อยนะครับ หกนิ้วก็จะ เสียงเล็กหน่อยนะครับ แน่นๆนะทุกคน แต่ว่า ถ้าเป็นแฟดสามออกท้ายนี่ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ลองนะครับ แต่เราแค่ทำทรงเฉยๆนะทุกคน เบิ่งขนาดว่านะยุ่น
ไปดิ
บิดบ่
ขึ้นอีกวะ
เออเออนั่นแหละ
อ่าใส่ให้สนิทแล้วขีดเลย ตรงยังมวยตรงเด้อ
แตกตัวบนก่อนเลยมั้ง
ไปลงนิดนิดนิดนึงนิดเดียวเออเออ
เออ
หมุนหมุนลงหมุนหมุน
นั่นแหละ
นี่แหละเออ
ลงเออ
นั่นแหละ มัน มันต้องหมุนเอา มัน มันกดไม่ได้ มันต้องหมุนเอา
หมุนเข้าโมหาเอาหมุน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 ไปเลย
อ่ะ ประมาณนี้ครับ
เอ็งดูดูรูไอ้รูมันทางไหนเอ็งควรหมุนไปทางไหนอ่ะหมุนออกไปนู่นดิ
เออ
อีก เออ
ไม่ได้ ไม่ได้เจเกินแล้วเกิน
ไงขึ้นไงขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นเออ
เกินเออคืน
กลับด้านนี้
โอ้ ใส่ยากครับ เดินท่อนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดามาทำ เอ้ย ธรรมดานะทุกคน กว่าจะได้เนี่ย โอ้ ละลายครับ เอาก็ได้ฟังเสียงกันทุกคนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาว่าจะเอา
ได้ไหม
ครับ
สูงสูง สูงบ่
ไอ้ลงนิดลงนิดนึง
ลงนิดนึงเออ นั่นแหละ เอาเลย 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 เอาเลย
ลงลงเออ
อ่ะ ก็
เอา
เอา
ลองคอมเมนต์มาได้ครับ ชอบสไตล์ไหนนะครับ ก็ลองแชร์ประสบการณ์นะครับผม
เอาเลยเดี๋ยวหาย
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ